ว่าตอนน้อง
มึงไม่ค่อยรู้ความไว
เอา
เอากล่องให้เขาครับกล่องตีวุ้น
อ๋อโอเคโอเค
ปู่ตอนไม่ค่อยว่างแหละเข้าใจ
อะไรนะครับ
ปู่ตอนไม่ค่อยว่างไงเข้าใจแหละ
ก็ปู่ก็ต้องทำแบบหาเงินประมูลช่วงเนี้ยหลานมีให้ปู่ยืมไหมล่ะ
ไม่มีครับ
ก็หลอกแก๊งไงข้างหน้า
<laughs>
ปู่
เลยไม่มีตังค์อยู่เลย
ปู่นี่มันเฮี้ยจริงนะครับเนี่ยเฮี้ยทั้งไอเฮี้ยทั้งโอเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห ไม่พี่ ปู่ยังปู่ไปทำอะไรผิดนะพี่
ปู่นี่มันจังไรจริงนะครับ
ทำไมครับพี่
เมื่อกี้มึงไปคุยเย่กันข้างบนกูได้ยินหมดแล้ว
ฮะ
กูอยู่ล่างบ้านอะ
ปู่แค่แบบ
สารภาพมาเลย
ผมก็บอกว่าให้ไปเจอปู่เปานะ
แล้วไงแล้ว นี่มันคืออะไรมึงแดกราดหน้าเหรอหรือยังไง มึงแดกราดหน้าเหรอกินน้ำอะไร
นี่ไง
ทำไมจะกินน้ำต้องไงทำไมต้องเปิดขนาดนั้น ปูดน้ำมึงไม่อดอยากที่ไหนอดอยากตายอยากที่ไหนมาฮะ
ปู
ไม่ได้ทานน้ำมันเครื่องมานานพี่วิ่งไกล
ใจเย็นๆนะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวก็ไปอยู่แล้วเดี๋ยวก็ไปอยู่แล้วขอปู่นี่หน่อย เนี่ยคืออะไรคืออะไรปู่อะไรปู่อาบน้ำให้หลานเหรอหรือยังไง
ปู่จูบส่งท้ายหลานก่อนหลานครับ
โอ้โหจูบส่งท้ายมันต้องดูดดื่มขนาดนั้นเลยเหรอมึงจุ๊บทีเดียวก็พอแล้วมั้งนี่มึงล่อซะก็เปียกก็หน้าเขาเปียกหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย มันยังไงมันยังไง
มันก็ต้องแบบมีบ้างครับเพราะว่าแบบปู่เลี้ยงมานานอะ เหมือนในหนังอะพี่ที่แบบว่าปู่เลี้ยงหลานเอาไว้กลางน้ำอะ
ไอ้ปู่ตอนนี่มัน เหี้ยจริงนะไอ้เหี้ยเนี่ย ดีนะกูก็ไม่ได้ยินอ่ะ
แล้วเมื่อวานนี้พี่พาหลานผมไปหลานผม ทักมาบอกว่าสั่นหมดเลยกลัวลุงจะทำอะไรหลานไหม
เอ้ยกูทำกูไอ้นี่ได้กูแบบเล่นแบบไม่ใช่แบบไอ้นี่มีมารยาทอยู่แล้วมีปัญหาอยู่แล้ว
ครับผมก็มีมารยาทกับเขา
รออะไรไอ้สัตว์ ที่กูได้ยินหมดเลย
เล่น
ใส่เต็มระบบหมด
โอ้
โห
ตอนเป็นอะไร
ปู่ตอนไปเห็น
คืออะไรอ่ะ
ไปเห็นของดีมาไง
โอ๊ย ตอนไปเห็นอะไรมาของดีอ่ะ
ไปเห็นของดีมาก็แบบมันก็มีบ้างที่ปู่จะไม่แปลกที่
มาสวัสดีพี่
ครับ
ชิลิน
มึงเห็นอะไรมา
ไปทำซีรีส์กับปู่ไหมสวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไปทำซีรีส์กับปู่หมัดไหม
โอ้โห
ปู่หมัดก็มาเหรอวะ
คนเลยปู่ทั้งสามคนเลยเนี่ย
ปู่ตอสปู่หมัดปู่เปาได้ไหม ถ้าอย่างนั้นน่ะ
นี่ไงพอดีเลยเดี๋ยวไปถ่ายซีรีส์กันซีรีส์ชื่อว่า Step Grandfather
โอ้โห
แปลว่าอะไรวะ
step ปู่อะ <laughs> ถูกปะ
ปู่สามคนอยากผมผ้าให้หลาน
เต้นอะไรอย่างนี้
ใช่เหรอครับปู่
เอาปู่ไหนครับให้เลือกครับมีปู่หมัดครับปู่เปาปู่ตอสนะครับ
แล้วหนูจะเลือกใครเนี่ย
ปู่คนไหนหวังดีกับหนูก็เอาเลือกคนนั้นแหละเอาใจที่หนูอยากเลือกเลย
ตัดมึงออกคนแรกเลยบักฮา <laughs> อันนี้ก็หวังนะครับหวัง
เดี๋ยวหนูไปลอง
หวังนะครับเนี่ยคนนี้เนี่ย
ได้ว่าหนูชอบคน
อันนี้หวังนะหวัง
ไม่พี่ไม่
หวังสี่
ไม่ครับคนที่หวังคือจริงคือฮันนี่ครับ
หนูทำอะไรไม่
ใช่เหรอ
ใช่อะ
อ๋อ
ผมอันนั้นอะผมหวังร้อยอันนี้ยอมรับ
ร้อยเหรอเออ เข้าใจ
ทำให้ประสบความสำเร็จทีนะพี่
กูจะช่วยมึงได้ยังไงเนี่ยไอ้เฮีย
เขาว่าไง
อยู่ยาวๆอยู่
เพื่อน
ครับ
มันจะมี meeting ไอ้วอซิตี้อ่ะ
ตะโกนไปเถอะไปให้เขาได้ยินไป
อะไรพี่
อ่ะเปล่าไม่มีอะไร
ผม กูจะไปนะเพื่อน แต่ไม่ไป
ไอ้หมัด
ไปหาพี่เปา
กูว่ามันเป็นโรคแบบคนแบบตะกุกตะกักคุยแบบเขินไปอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่สุขมันเป็นโรคแบบพวกสมาธิสั้นอ่ะกูว่าเรื่องจริงละ เนี่ย
ดูดิเข้าใจละ
<laughs>
ดูอ่ะ พูดกับน้องแรงเกิน
อ๋อเราเล่นครับน้องชาย ครับพี่เลิฟ
<laughs> หวานเจี๊ยบ
เรา meeting Star Town จะตอนไหนครับเนี่ย
โอ้โหตอนนี้เลยก็ได้เลยครับส่งโลมาแค่นั้นแหละ
กูบอกก่อนมุ่นมานะตื่นมา
มุ่นจริง
เซอร์เซิงอ่ะ อย่างว่าเมื่อวานนี้กินอะไรไปB53
ตื่นมาหัวจะยุ่งๆหน่อยว่าไอ้ตอด
ใช่ครับ
กระเซิงกระเซิงหน่อย
หากระเป๋าไม่เจอที่ไหนได้เอากลับบ้านไป
แล้วคิดว่าจะมีไหมครับ Star Town เนี่ย
ตอดว่าไงน้อง
มันต้องได้ครับ จะไปวันไหนล่ะอยากไปไหมล่ะ
ถ้าปู่จัดก็ไป
ปู่
จัดไปปู่จัดให้อยู่แล้วแหละถ้าไปอ่ะ
กูว่าปู่ไม่ได้จัดงานหันปู่จะจัดหนูอ่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย
ปู่จัดก่อนแต่ไม่ได้จัดงาน ปู่จัดร้านก่อนแล้ว ปู่ก็ไม่คิดอะไรหรอก ปู่ทำจัดทำโซไปนั่นแหละ ปู่อยากเจอหลาน
ปู่มาครบไหมเนี่ย
โอ้ยกูจะอ้วก
ให้ปู่ไปกันครบไหมล่ะแต่ปู่มีหลายปู่นะเนี่ย
เนี่ย
ปู่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
มีเนี่ย หนูไหวไหมล่ะ
โอ้เยอะเกินมันไม่ไหวมัน
ไม่ถ้าเรานัดกันไม่ได้ก็นัดเฉพาะกิจไหมล่ะ กระชับมิตรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแบบแมนยูเตะที่ไทยอะไรประมาณนั้นน่ะนึกออกไหม
มันจะหนักเกินนะดิปู่
ไม่ก็ผัดกันเข้าคนละทีก็ได้หรอก
เฮ้ยไอ้เขือพูดอะไรอ่ะ
เหี้ยเขือไอ้
เต้าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
เอาแกไม่ได้
อะไรอ่ะ
เข้างาน
ตกลงเดี๋ยว
ห้องน้ำ
เดี๋ยวอันนี้ถามตรงๆนะครับอันนี้ปู่จะจัดงานหรือปู่จะจัดหลานครับเนี่ย
เขียนงานครับ
อ๋อ
อยากให้หลานกิน B53 แล้วก็ กินยาที่ปู่เตรียมไว้ให้
ไม่ใช่หนูเปิดไปเป็น49รัดยางนะเอ้ยไม่ใช่
49โอ้โห49
แสดงว่ายังไม่เคยเห็นรูปอย่างเงี้ย แต่แปะรูปแป๊บ
เอาง่ายๆหลานบอกว่าปู่ไม่เอาไม่ที่หลังปู่อย่ามาแล้วนะหนูขอเลยครั้งเดียวพอ ระบมไปหมดแล้วปู่
มันใหญ่
โหกระเตไม่เข้าโหกระเตไม่เข้าโหกระเตสนิทกับพี่
เหม็น
โหกระเตรู้จักกับพี่
ผมคิดเปียกติดเปียก
เอ้ยโห
ว่าไงครับคุณพ่อ
สวัสดีครับพี่ชาย
พี่เปาอันนี้คุณพ่อเขาครับ
อ่ะฮะ
สายฟ้ามึงเป็นพ่อชิลินเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับ
อ้าว
อ้าว
เรียกมึงป๋า
พี่จะเอาไปทำลุมระยำตำบอลอะไรแล้วแต่พี่เลยครับ
โอ้โหบอกลูกเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ลูกพี่ไม่ใช่ลูกครับไม่ใช่ลูก
หรือว่าพ่อเอาไปแล้วเนี่ยเลยไม่ห่วงอะไรเลย
ไอ้เขือมึงพูดเหมือนเป็นตัวมึงเองอะเนาะ
เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าพี่ต๊อสามขาป่ะครับเนี่ย
โอ้โห ยิ่งกว่าสามอีกครับพี่
ตอนเด็กๆนี่ตอนสมัยเป็นทหารนี่โดนกับระเบิดใช่ไหมครับขาขาดใช่ไหมครับ ต่อไม่ได้ที่ยืนอยู่เนี่ยไม่ใช่ขาใช่ไหมครับเนี่ย
พี่เปาเห็นคลิปใน TikTok พี่หำแข็งอะพี่ต๊อดอะ
อะไร มึงพูดอะไรเนี่ย
มีกูเคยเห็นอยู่ไอ้วอเตอร์สีเทาใช่ไหม ชี้มาเลยสัตว์ชี้หน้ามาเลยเฮีย ไปโกรธไปโกรธอะไร
พี่เห็นหน้าตัวละครใน GTA แล้วกูแข็งได้ไงก็ผมก็งงเหมือนกันในชีวิต อาการนี้แล้วหรอ
เห็นผู้หญิงในไอซีแล้วหำแข็งแม่งไม่ปกติแล้ว
แบบโอ้สุดจริงๆอ่ะมันเป็นยากจัดอะคนโลกแบบ
โอ้โห
เต้พี่ต๊อดไอ้น้องมาอยู่กับผมนะไอ้ขอบ้า
โอเคน้องไม่ได้เลิกเล่นเหรอ
เดี๋ยวพวกมึงเตรียมตัวนะเดี๋ยวตีฮิโรชิ
แล้วอยากเล่นกับพี่สายฟ้าแต่อยู่ที่วัดนะพี่ก็เลยมาอยู่พี่สายฟ้า
โอเคเข้าใจแล้ว
อะไรไอ้เขืองเป็นอะไรเขือ
พี่ไปเอาแฟชั่นไหมพี่
ก็เห็น
ไอ้น้องไม่เอา
ไม่ชอบเหรอ
ตัวพี่มีอยู่แล้วครับในตัวเองมีแฟชั่นในตัวเองอยู่แล้วไม่เป็นไรครับผมขอบคุณ
เฮ้ย
ใช่ครับ
แฟชั่นแก่ด้วยเฮีย
เฮ้ยนะสวยสวยสวย
หน้าตายแล้วไอ้เหี้ย
พี่เปาวันนั้นเขามาคุยกับผมอะเขาบอกว่าเดี๋ยวไอ้เปาแม่งโดนกูแบบน้าเขาด่าพี่เละเลย
น้าไหนน้าไหน
เนี่ยน้า RK
เออ
ปากตอแหลไม่เลิกเลยไอ้เหี้ยทอมเลยสัตว์
มึงสิสัตว์อ๋อ
ไม่มึงก็ไปฟังมันได้เปล่า
เอากูจะไปรู้ไงสัตว์มาแล้วกูฟังกูก็ฟังสิเหี้ย
ไม่หมายถึงมึงก็ไปหาฟังมันได้เหี้ย
เอาก็มันพูดก็ต้องฟังนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กูก็บอกว่าปากมันตอแหลมึงจะฟังมึงจะหูเบาก็เรื่องของมึง
เอากูไม่ได้กูก็ฟังมากูก็ถามต่อกูยังไม่เชื่อใครเลยควาย
ไอ้พี่ไอ้นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่พี่
เขาบอกว่าอายุห่างกับกูแค่ปีเดียวอะเดี๋ยวกูตบเขาบอก
โอ้ดักทางนี้ต่อยเลย
แต่เขาเป็นพี่นะแต่เขาเป็นพี่ปีนึงนะเออแต่ไม่ได้ถือสาหรอก คิดว่าหมามันพูดอะแค่นั้นเอง
โอ้โห
โอ้ยไอ้เค
ฟ้า
คือเขาจะบอกว่าอายุห่าง
เมื่อวานเนี้ยนะ เฮ้ยใครเปิดบีดโยกอ่ะ
แต่พี่ปอนเปิดเนี่ยพี่ปอนเปิดเนี่ย
จะเล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยนะ ไปกระลาดกลาง นะชอบน้องพี่อ่ะ แกมุ่งแต่ข้างนอกอย่างเดียวเลยนะ
น้องพี่ใครวะ
อะไรมันเข้าสิงแกไม่รู้
แกบอกก็ไปเจอของดีมาใน TikTok
น้าไอ้เหี้ย
ตอนนั้นมีคนนึง
เห็นจุกแล้วก็ไอ้นั่นเลย
ไอ้เหี้ยแก่จะลงโลงอยู่แล้วไอ้เหี้ยยังหาทาง
พี่ผมมีอะไรเล่าให้ฟังพี่มันมีอยู่คนนึงเว้ยนะเขาเคยคุยใช่ไหมแล้วเขาพาไปกินตีน้อยพอกลับมาเขาเลิกคุยกันเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมนะ
ทำไมอ่ะนะ
ไปเรื่อยไอ้เหี้ยทำมันพูดไปเรื่อยเลยไอ้สัตว์ระเบิด
นะเล่าให้ฟังหน่อยดิเออเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังดิเล่าให้ฟังดิเป็นไงวะ
ไอ้ผมไม่รู้ก็เขาว่าน้าเขาพาไปกินตีน้อยแล้วกลับมาเขาบอกว่าเขาไม่ชอบคนแก่
โอ้
น้าจริงเหรอน้านี่ผมไม่ได้ว่าน้าเสียใจปะ
มันพูดไปเรื่อยไอ้เหี้ยนี่มึงเอาเรื่องจริงมาคุยที่ไหนอะไรไอ้เหี้ยท่อมไอ้สัตว์
จริงไหมเนี่ยนะ
เว้ยลำพังกันอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวเลย
เราจะรอตัวเพื่อเราจะรอตัวเพื่อ
นะตัวกูเฉย
ใช่เหรอ
ใครวะมึงพูดไปได้ใครวะ
ก็น้าพาผู้หญิงไปกินกรีน้อยอย่างเยอะเลยกี่คนแล้ว
โอ้โหเอาตีน้อยมาล่อ แล้วน้าทำอย่างนี้เหรอ
แล้วจบที่ตีน้อยหมดอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
สู้ไอ้ตอยไม่ได้เดี๋ยวตอยเอากุ้งแช่น้ำปลามาล่อ
โอ้โห
มากินกุ้งแช่น้ำปลาบ้านเราไหม ทำพร้อมแล้วก็ทำคลิปไปด้วยได้ยอดวิวด้วย คิดอะไรไม่ออกเนื้อ A5 ก็มา คิดอะไรออกกุ้งแช่วะ
ไม่ถ้าพี่ไปดูพี่จะเห็นเว้ยแบบพี่ตอก็ทำมาใช่ไหมแล้วให้หลุยกินใช่ไหมหลุยอร่อยไหมน้องอร่อยอร่อยไหมลูกอร่อยไหมหูอร่อยมากเลยพี่แต่ปากแบบเคี้ยวแบบกลืนไม่ลงเหนียวจัดอ่ะ อร่อยมากเลยพี่ แต่เห็นเคี้ยวเป็นชั่วโมงอ่ะไม่กลืนสักทีอ่ะ
ไม่แต่ผมเห็นคลิปหมูกรอบอะพี่ต๊อบ คลิปหมูกรอบอะปลาใส่สังกะสีอะ
แข็งปากอะ
กูนึกว่าก้อนหินอะ
อะไรกรอบครับขนมไม่กรอบ
เอางี้พี่ต๊อดคอนเทนต์เซเว่นลงวันไหน
พรุ่งนี้
งบ300อ่ะพี่
งบ500
เย้
กูให้1,000เลยอ่ะกูให้1,000เลยอ่ะ
ให้อยากไปทีละร้อย
งบ300ใช่ไหมรอบ
ให้อยากไปทีละร้อยพี่เปา
มันจะได้มีหลาย EP เนาะพี่เนาะ
ได้
เด็กจะได้มีอะไรดู
อันนี้สร้างสรรค์หรือมักง่ายครับเนี่ย
โอ้โห
มึงดูเกมโอ้โหอ่ะ ไอ้เหี้ย
ไปก็เด็กบอกว่าไม่มีคลิปดูก็อยากดู
อ๋อ
แต่ก็มีส่วนนะ
ครับผมครับ ก็ทำคลิปเป็นกันไงครับก็เลยรู้สันดานไงครับ แล้วไอ้เนื้อหาภายในคลิปกับปกคลิปที่รบกวนนี่กูขึ้นมากูเข้ามาดูนึกว่าคนละเรื่องกันนี่ คืออะไรครับเนี่ย
อ๋อให้เขาทำให้แบบดูเวอร์หน่อย
แล้วตกลงจะเอาการสั่นไหมครับจะได้ซื้อให้ครับกล้องมันสั่นไปแล้วครับ
โอ้โห ได้ครับพี่ได้ครับเฮ้ยมึงเข้าไปดูเอดอกคนหนึ่งดิ
เออ
คนเดียวปะ
เตรียมไม้ดอกดีกว่าเราอ่ะ
ไม่มีคนเลยพี่ไม่มีคน
ไป